นี่เรือนจำวังเปรมเอง
ไม่ใช่ตอนที่พ่อ
อยุธยา เลิกไปแล้ววังวังกะร้อง
ชื่ออะไร ชื่อ วังการ้อง
เลิกไปแล้วเขาทำที่ท่องเที่ยวไปแล้ว
อ๋อเมื่อก่อนเป็น
เรือนจำ
เรือนจำวังการ้อง
ตีร่วงนะอ่างน้ำแตกเลย
มีเรื่องไหมมีเหตุผลอะไรถึงตี
มันดื้อมันแบบไม่ดื้อหรอก
อ๋อ
มันเก๋าอ่ะมันเก๋าอ่ะเก๋าอ่ะ
ดึงดึงแอ๊กแอ๊กอ๋อ
ใช้ก็มองหน้าอย่างเงี้ยมองไม่สนใจ
อืม แล้วมันมีแบบเป็นมีแบบ ขาใหญ่ไหมว่าตอนที่พ่ออยู่
มีนะไม่มีเพราะอยู่กับ
เขาเขาใช้ชีวิตยังไงอยู่ในนั้น
เขาลงครัวอยู่ลงครัว
อยู่โรงครัวอ๋อ
ครัวก็สบายกินเดียวก็รักกินก็กินนะ แต่พอนายนายแก่แล้วป๋าลง ป๋าเผลอก็เราก็ไอ้ไอ้ไหลก็ไปรักมาให้ ของกินน่ะเรากิน
อ่า
ก่อนเขาก็รักเขาว่าไงรัก
เขาใครอยู่โรงครัวจะดีหน่อยเพราะว่าอาหารจะได้เลือกเองได้
เขาไม่ค่อยอยู่หรอกมันติด ติดกำแพงมันยาเสพติดเสพติดถูกไหมฮะ คนมายาโยนมาให้ได้อะ
อ่า
อะไรนะมันรู้ว่าจุดอยู่ตรงนี้มันก็โยนเราก็เก็บได้
เอ่อเรือนจ
เขาต้องเอาคนที่ไม่มีประวัติการยาเสพติด
ำอืม ปีอะไรพศจำได้ไหมว่าปีนั้น
ได้ยี่แปดยี่เก้า
สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ยี่เก้า
ตอนนั้น แล้วมันแบ่งแบ่งแยกแบบจังหวัดไหนจังหวัดไหน
ไม่แบ่งไม่แบ่งผลยาทั้งนั้น คนคนที่อื่นก็เป็นคนจรแล้ว
อ๋อ
จรญาติไม่มาเราก็ทำอะไรก็จ้างมันก็ได้นวดก็ได้อะไรก็ได้
อืม
ใช้ทันใจแทนสตังค์
การทำใจอะนะ
แทนสตังค์อันนี้ก็พวกไม่ให้นะ
เขาดูดยงดูดยากันในนั้นมีไหม
ไม่ง่ายอยู่พ่อเคยดูไอ้กัญชาในนั้นเลย กัญชามันชอบคุยกับพ่อมันให้พ่อมาดูคนวังน้อย มัน
ชื่ออะไรคนนั้นจำได้ไหม
มัน ไม่ได้ ไอ้เหลาอะไรเยอะใครประจำมันรู้ว่า แต่มัน คนวังน้อยคนแต่ว่าเดียวกันมันจะมันอะไรมัน
อืม อ๋อส่วน
มันมันมันไม่ยังออกเปรมแล้วพ่อเป็นแม่ทั่วโลกอ่ะนะ
เออ เออ
นั่นไม่มีนี่น้อยคนนอกจากคนอีสาน ติดไปลักทรัพย์ลักยางอะไรก็อะไร ก็รับจ้างญาติไม่มาตามก็รับจ้าง
แล้วก่อนมันมีกี่แดนที่นั่น
เยอะแดงมีทุกอย่างเลยที่นั่น
อ๋อ
มันทำอะไรก็นอนเล่นมาฮอตไปนะถึงเวลาก็หั่นผักมีหน้าที่อะไรแกงหรือหั่นผักหรือหั่น หั่นเนื้อหั่นหมู ปลาเค็มตากไปเป็น สี่เข่งห้าเข่ง
อืม
ปลาเค็มเนี่ย คนที่มันอยู่กองนอกที่มันแบกถ่านแบกขี้เถ้า มันขอ ขอเลย ประยุกต์มันก็คงอะไรกันคนจังหวัดเดียวพูดเสียงเดียวกัน
อืม
ก็ใส่กระเป๋าไปรับ บอกนะนะตีได้หา
ทำให้เห็นซะ
ก็ไม่เห็น จะไปกินอะไรเรากินไหวไงไปกินเข่ง
ถ้าจับได้นี่โดนต่อคดีไหม
ไม่ไม่โดนกิน
แต่โดนหวดแน่
โดน เจอนายดุดุนายตีขาดเสียไม่ได้
แต่ก่อนขังซอยเนี่ยมันอยู่ลำบากไหมพ่อ
เขาคนเกก็ซอยขังมุดขังซอย
ขังซอยคือห้องกว้างแค่ไหนใหญ่แค่ไหน
หน่อยเดียวเรา เล็กก็ห้องพออย่างห้องพอ
สองเมตรคูณสามเมตรเนี่ยเหรอ
ไม่ อยู่นั้น
แล้วเขามีให้ข้าวให้กินกี่มื้อ
ถึงเวลาก็ข้าวเสือกไว้ให้สามมื้อ
อ๋อ
ไอ้เขาเขาไม่มาคุยด้วยกลัวมันนั่นกลัว
มัน
เขาห้ามกลัวมันคุบมือได้ยังไง
อ๋อพวกเกย์ๆก็เลยแยกไปเดี่ยวกันนะ
เออมันไม่กลัวไงพวกนั้นมันก็ไม่กลัว
แล้วเขาเห็นแสงเห็นตะวันไหม
มาอาบน้ำมาอาบน้ำ
อ๋อมีอาบน้ำอยู่
ไอ้นั่นนายตีไอ้ห่าไอ้นั้นตำรวจนะเข้าไปสอบมันไม่ให้เข้าไอ้เนี่ย
อืม
เขาไม่มีสิทธิ์ไม่ให้เข้าคือคุก
อืม
อ่านต้องเข้าใจคำความหมายภาษาไทย
ผู้คุม มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้เข้าได้
คุมไม่ได้ผบเรือนจำ
ผบเรือนจำอ๋อ
ว่าคุกนะที่ว่าเขาจะเข้ามาสอบว่า มันกล้องยังไงกล้องแหมแต่ออสมาเถียงกับพ่อว่ะ เพราะมันเครื่องออสเขาเขาว่า
อืม
เขาเขาคนไม่เกย์เขาไม่ค่อยรู้
อืมเขาไม่เข้าใจ
แหมกล้องนี่ไม่เกี่ยวบิดเอาเวลาหักแม่ไว้ทางอื่นแล้วก่อนแล้วก็ใส่ทีหลังนี่ไง
อืม แก้เวลาได้
นะบอกไม่เจอใครเข้าเลยเนี่ยดูดิ นี่โถมันวางแผนไว้ไม่มันไม่ใช่บังเอิญน่ะ
เดี๋ยวนี้ข่าวปลอมเยอะหักกันดึงเวลาบิดกันหลายอย่าง
ว่า เหมือนแตงโมแตงไทยอย่างนั้นตายไงอย่างนั้น
เออ ข่าวจริงบิดกันได้หลายอย่าง เอามีหลักฐานจริงหลักฐานปลอม
มันฆ่าตาย
เอ ไอ
แต่ไม่ยอมมัน ทีแรกน่าจะย้ายคุกไปนะ
อืม มีไหมมีแบบว่าพวกแบบ
มี
โดนบิบีบหนักๆแล้วบิดแดนบิดย้ายคุกมีไหม
มีย้ายเขาบินย้ายย้ายย้ายกลับมาเยอะแยะย้ายอยู่เขาบิน
ถ้า รุ่นพ่อมีขับบินยัง
ไม่มี
รุ่นพ่อยังไม่
ป่าร้องก็คนกลัวแล้วเขาร้องก็ถูกโหดแล้ว แล้วก็มีแยกนครหลวงคุกตามจังหวัดยาที่ยังอยู่
อ่า
คุกใหญ่
อันนั้นคือคุกใหญ่
นั้นติดทั่วโลกติดทั่วไทย
อ๋อ เขาบินตอนนั้นยังไม่มี
ป่าร้อง อ่าป่าร้องก็เหมือนกันเนี่ยคุกนนทบุรีเงี้ย
อ๋อคล้ายๆบางขวางนนทบุรีอ่ะ
ฝางก็ฝางนนท์ก็นนท์ไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เหมือนกัน อ๋อมีพวกทะเลาะวิวาทบิดบิดแดนย้ายย้ายกันเต็มเลยเหรอ
ทางคุก
เขาทำเพื่ออะไรอย่างนั้นนะพ่อ
คนเก๊ๆเขาก็บางทีเขาไม่เอา
ไม่อยากอยู่นี่
ฆ่าก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เจอผบดูดูเคี้ยวๆเขาก็ไม่อยากอยู่
เขาบอกไม่รู้หรอกไอ้พวกนี้สำคัญ พวกที่อยู่กับเราที่มันคุกคีอยู่
อ่า
เขาบอกใครจะไปรู้อะไรกันบางทีก็ไม่มาสี่เดือนมาครั้งสองครั้งคนนั่นนั่นงาน
อ่า
เขาไม่มีรายงานไม่มีเดือดร้อนก็ไม่ตอนนี้สอบละ เดือดร้อนทีนี้ผมบอด่า
อืม ตอน
ตายตายก็ตายไปเพราะเนี่ยจุ
อืมตอนสมัยพ่อเขาตายกันเยอะไหมต่อวันเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ใครตายมี ใครชื่ออะไรไม่รู้นะ ที่ชอบผู้หญิงชอบคุยอ๋อเห็นพ่ออยู่โรงงาน
เออ
ยิงคนตายโอ้โหแหกคุก
อ๋อ
มันโดดลงน้ำมันก็ยิง ตายเขาไม่ติดคุกไม่อะไรนะสมัยก่อน ตายก็ศพไปญาติมาไว้
อืม
ในคุกอ่ะจะแงกคุกอ่ะ
อ๋อคือเขาโดนคดีฆ่าคนตายมาแล้ว
ไม่คดีอะไรมันโดด
แล้วโดดหนีหนี
ใครจะไปจับมันได้คนยิง
ทาง ยามเฝ้า คนดูแลก็เลยยิงตายไปซะ
ไอ้ทอนชื่อทอนคนนั้นไอ้ผู้คุม สุนทร
สุดท้ายก็ยิงตายไปซะจบ
ยิง หน้าชายน้ำเจ้าพระยา
เออ เอ่อจำหน่ายว่าตายไป
ก็ตายใครฟ้องร้องสมัยก่อนสมัยนี้ไม่ได้ หาอะไรไม่รู้
อืม
เนี่ยเนี่ยถูกฆ่าตายโจรมองดูแล้วมองอะไรเออมองมุม
อืม แล้วมีแบบว่าข้างในข้างในนะเขาเขามีซ้อมกันตายแล้วก็
มี มันไม่ได้ตายเลยมันก็เจ็บจุก
ช้ำในเงี้ยเหรอ
ส่งลงหมอหมอแบบนี้ก็ตาย ทำไมก็ไปตรวจอะไรโรคทีบีบีเฮียอะไรกระบองใหญ่กดเลย ทำ
กระบองเหรอ
เตะมันต่อยมันก็ล่วง อันนี้มันก็โดนมันดื้อไอ้ตำรวจเนี่ยมันถือว่า
อ่า
มันคงจะสุขตามใจตั้งแต่เล็กเนี่ยมันไม่เคยเสียท่าใครอ่ะ
อืม อืม
มันเป็นผู้กำกับเป็นใหญ่อย่างเงี้ย
อืม
มันแสดงว่ากูมีอำนาจไว้กูมีเงินยังยังสู้ มึงเอากูร้องเรียนอะไรเงี้ย
อืม
คิดว่ามันมาเล่นโทรศัพท์ ติ๊กต็อกโปอ่ะไปห้ามมันอ่ะ
อืม
มันเราก็ต้องคิดเอ๊ะมันเล่นได้ไงว่าโทรศัพท์มีได้ไงในคุกนะ
มีมีมี
มันก็ต้องขายใหญ่ใช่ไหม
อืมใหญ่
เราต้องคิดเลย เหมือนคนพกปืนเนี่ยพกปืนเนี่ยเราจะไปเอ๊ะพกปืนนี่ผิดตำรวจจับเนี่ย
อืม
มันนี่ยิงเข้าหน้ามึงเนี่ยตำรวจจับ ไม่ได้มันต้องรู้ด้วย มันเห็นไอ้นี่นักโทษ นักโทษด้วยกันเนี่ยเล่น
อืม
เล่นหนังโป๊อะไรในในโทรศัพท์อ่ะ
เออดูแล้วก็ไปเรื่อยเปื่อย
แล้วมันไปบอกเขา
อืม
แทนที่จะได้ดีเขาก็ตีนถีบหน้ามัน
อืม
ของลูกน้องเขา
อืม
ผมคงปล่อยของให้เอาไปเนี่ยใครใครได้โทรศัพท์ก็ไปห้าหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ย
อืม
เขาหากินกันอยู่แล้ว ตำรวจเข้าไปสอบไงไปสืบไงว่าตำรวจมันได้จับติดคนคนทุบแม่ไม่ติดด้วย เออตำรวจใครก็จะเข้าไปไม่จำเป็นเขาไม่เข้าเลย เขาไม่ได้ปรารถนาจะเข้าในคุกหรือตำรวจไปสอบเขาไม่เอาอยู่แล้ว ต้องมีหน่วยสอบของเขาเลย
ส่วนรวมคนเก่งอยู่แล้วในนั้น
เอ อก็มันจังไรอยู่แล้ว ไอ้โธ่ยอดจะไม่รู้แกไม่เคยผ่านคนไม่ได้เก๋อะไรเหมือนไอ้อ้วนเนี่ย คนผ่านเยอะอย่างพ่อมาลงหมด แล้วลูก
แล้วมีแบบว่าเป็นแพะเข้าไปบ้างไหมพ่อ
อะไร
แบบว่าไม่ได้ทำผิดแต่โดนจับ
เยอะแยะมันก็พบแบบพ่อก็พบพวกดีๆเก๋ๆเต็มหมด
เกย์ข้างนอกแต่ไม่ได้ไปทำอะไรที่มันเดือดร้อนคนอื่นเขาแต่กลายเป็นว่าเป็นแพะเข้าไปนะ
อ้าว งั้นศาลเนี่ยตำรวจจะจับได้ไงมันไม่มีตัวเก๋ตัวประกอบอ่ะ
เออ
เก๋คนเดียวเล่นได้ไง
คือเป็นคนกินนะใครทำอะไรผิดก็ให้มองว่าเนี่ยเป็นคนทำอย่างเงี้ยนะ
เก๋เลยคนเดียวมันเล่นเล่นได้ลูกก็ต้องมี เป็นโจ๊กเป็นเจ้า
แล้วตอนที่พ่อ เข้าไปแล้วพ่อบอกใครไหมว่าพ่อไม่ได้เป็นคนผิดเขาเชื่อไหม
ก็ไม่บอกว่าใครไม่มีเชื่อใครหรอกอย่างนั้น เขาไม่มีไม่มีอยู่แล้ว
มันเป็นความจริงที่พูดให้ใครฟังไม่ได้เลย
เราอยู่คนบ้านเดียวกันเจอใคร
อืม
มีมีชา มีชัยเราไม่แยง
อืม
เก๋ปนเคยตัดนิ้วมาไหมเพราะเรียกคนกลัวหายชาชา สนิทกับพ่ออยู่นะ
อืม
จริงจริงเฮ้ยยา
อืม
คิด แต่เพื่อนพ่อมีคน ตายแล้วอยู่รัชชิตกำลังส่ง
กำนันส่ง
กำลังส่ง
เกไหม
เก๋ก็ไม่ได้เก๋เนี่ยเขานักเก๋ก็เหมือน
อืมอืมอืมไม่ยอมคนอืม
เหมือนคนพวกพวกตวัดพวกอะไรบ้านเราเงี้ยเหมือนพวกขาใหญ่อย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
ไว้ลำวงไม่ต่อยกันก็ห้ามนั่นก็ต่อยเขาสิ ยิงสามแปดตายสองคน
โอ้โห
ยิงปืนลูกโม่เนี่ยสมัยก่อนคนนี้โม่คนนี้ยก
อืม
ยิงตายก็บนเวทีเลยสองศพ แล้วเขาก็สู้คดีติดคุกไว้ตรงนั้น เขาเห็นพ่อจำนามสกุลเห็นนามสกุลเนี่ย เป็นอะไรกันว่าพี่รามมาบอกลูกอ๋อมานี่มานี่ลูกมานี่เลย
ตอนเราเข้าไปเหรอ
เออเขาคุมห้องเขานอนเรียกนอนเลยนอนเลยเฮ้ยหลานกู
ตอนนั้นอยู่แดนไหนอ่ะ
ก็ต้องมีห้องรับก่อนคนแรก
อ๋อรับ แลกรับ
เออไม่ใช่มันมันอยู่แดนแวนไม่ได้
แลกรับแล้วก็เลือกจะไปอยู่ที่ไหน
แต่เขาก็ดู
ใครจะมารับ
เรา ญาติแล้วพ่อปู่ก็ตาม
อ่า
เขาก็ให้ ติดต่อคนนู้นคนนี้ให้เขาก็ดูว่าโทษอะไร
อ่า
โทษอย่างนี้ว่าเล็กเขาก็อยู่โรงครัวได้
อ่า
ถ้ายาเสพติดอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้พับกระดาษพับถุง ตายหาเลย
คดีคดีใหญ่ๆอ่า
พับถุงอะพับถุงอะต้องได้ยอดนะพับถุงอะ
อืม
ถุงกระดาษไปแขกเนี่ยต้องได้ยอด
เอาทำข้างในเหรอ
อ่าทำไหน
ยอดนี้มันยังไงพ่อสาธิตหน่อย
ไม่ ก็ยอดกันวันกี่ร้อยละสามร้อยสองร้อย
ใบอะนะ
เออ ไปไม่ได้ก็เจอเจอคนดูก็เจอ
อ๋อ แล้วถ้าเกิดคดีเบาๆก็ให้ไปอยู่โรงครัวได้
ไม่ได้หลวงครัวเต็มก็มาอยู่นี่แล้วแต่พวกแล้วแต่คนเนี่ย
อ๋อ
มีเส้นมีสายเข้ามาแล้ว
อืม
ทุกอย่างก็เส้นสายหมดเมืองไทยอาจจะไปเล็กเกเร ไม่มีเส้นมีสายทุกอย่างอ่ะ ไอ้นี่มันก็ที่มันตายเพราะมันดื้อ
อืม
มันไม่ยอมเขาอ่ะ มันเขาใช้อะไรมันต้องเอาใช่ไหม
อืม
นี่เว้ยกูเป็นนายเก่าไอ้หาผู้กำกับนี่หรอกพันเอกนะ ยอมไม่เอาเลยเอากูนี่ ไปดุคน มีเจ้าของเขา
อืม จบเลยนะ
จบเลยหมดจะได้ สงสารมันกันแหละ เรื่องแกเรื่องเป็นตำรวจมันก็เป็นดิตำรวจต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว อย่ามาซ้อมมันตาย ตายจะฆ่าตายทุเรศมาก เมืองไทยไหมมันพยายาม
แล้วตอนแล้วตอนที่พ่อ โดนไปอ่ะปู่รู้ไหม
อะไรพูด
ปู่ปู่ยุปู่ย่ารู้ไหมว่าพ่อโดนจับไป
อะไรจะไม่รู้เอ้ยมันพูดยังไง
ไม่แล้วเขารู้ไหมว่าความจริงแล้วเป็นยังไง
รู้ว่าแบบพวกไอ้คนเกย์มาเยอะ
อ๋อ
แล้วทำยังไงคนตำรวจมันก็ต้องก็แบบลิเกแหละมึงเอาตัวมาแสดงจะเล่นยังไงลูก
อืม
จะไม่เข้าใจลูกเหมือนกัน แล้วไปคบคนลิเกหมดมันหนีได้
ไม่แค่แค่สงสัยว่า
มัน
ปู่กับย่ารู้ใช่ไหมว่าอ๋อถึงให้พ่อเป็นคนรับไปเรื่องนี้ ตอนตอนคดีอาแหม่มอะ
ทำไม
ที่พ่อรับแทนที่เขาตำรวจมาว่าพ่อว่า ว่าเป็นคนทำอ่ะ
ร่วมกัน
อ๋อเขาตีว่าพ่อร่วมกัน
กับใครบ้างก็ได้ที่มันหนีไปจับไม่ได้
จับได้แค่ครึ่งหนึ่งก็ได้แล้ว
คนเดียวก็ได้แล้ว
อ๋อ
ไปดำเนินคนเดียวไปก่อนดินั่นรอไปก่อนสิบคน
อ่า
จับได้มันค่อยว่าไปจับไม่ได้ก็กูก็ย้ายไปที่อื่นแล้ว
อ๋อ
ตำรวจไม่เดี๋ยวไม่ทันมันหรอก เรื่องตำรวจโกงเลยเก่งเลยแวบเลย
ตอนนั้นพ่อโดนร่วมเลยร่วม ร่วมฆ่าร่วมพยายามฆ่าเหรอ
ทำร้ายร่างกายเจ็บสาหัสสาหัสก็ไม่สาหัสไม่เหมือนกันนะ
อ๋อ ความหนักอะนะ
เออ
ทำร้ายร่างกายเจ็บสาหัส
ก็ไม่สาหัสคนละอย่าง ไม่ได้เชื่อทนายจะแดกหมดมีเรื่องอย่าไปยุ่งหมด
ตอนนั้นพ่อพ่อโดน
หมดตัว
กี่ปีตอนแรก กี่
สาม
ตัดสินมาสาม รับแล้วเหลือครึ่งหนึ่งไหม
ไม่ได้ตัดไม่ก็ได้ครึ่งหนึ่งครึ่งก็ต้องติด
แล้วสุดท้ายพ่อติดจริงเท่าไหร่
เก้าเดือน
อ๋อตัดสามติดจริงได้เก้า
มันอภัยมาในหลวงหกสิบ
อ๋อภายในหลวงมา
หลวงหกสิบพรรษา
หกสิบพรรษา บอกในนั้นคือสิ่งที่สำคัญของเขาคือการอภัยเลยใช่ไหม ทุกคนรอกันเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยใช่ไหม
อันนี้มันก็จะออกแล้วโจ้เนี่ยไม่เกินติดไม่เกินสิบปีมันก็ออกไม่เกินสิบปีอะนะ
อืม อืม อืม
ก็มีฐานะดีก็คนก็ไปเยี่ยมเงินทองก็
ทำตัวดีมัน เขาเรียกว่าโทษดีชั้นดีอะนะ
ก็เมียมันไปเยี่ยมเมื่อวานมันยังคุยอยู่เลยว่าก็เออออกไปจะทำอะไรได้แล้ว
อืม ทำอะไรกินกันเงี้ยนะ
เออเราจะทำยังไงมันก็ไม่ได้คิดอะไรเลย
อืม
เสือกมันเสือกแต่มันก็บอกเรื่องว่ามีเรื่องอะไรนี้ต่อยมันตี
บอกแล้วเออ
บอกบอกญาติหมดมีมีแผลมีอะไรเลย
เออ ทิศหนึ่งเจอที
แจ้งตำรวจแถวนั้นตำรวจอะไรอ่ะ บางซื่อ
เออประชาชื่น
เออประชาชื่นตำรวจก็ขอเข้าไปสอบ ไม่อนุมัติไปไปไป
อืม
ไปไกลๆไม่ให้เข้าเข้ามึงอยากติดคุกไง
อืมบอบอไม่ให้เข้า
เออไม่เขาต้องมีผบเซ็นมันเข้าไปไม่ได้คุมมันแค่เก็บเข้าไปได้ออกเลยเรา ได้แล้วเล่นเล่นเล่นกันคุก แต่พ่อคุกไว้อย่างเล่นง่ายๆ แค่มาโรงพยาบาลเห็นไหมมาคุม
อืม
สองคนสามคนรุ่นมึง
อืม
ปืนโอ้โหมันเห็นโอ้แล้วก็พอกลัวของปืนโอ้ ก็บอกปืนโบราณตั้งสมัยสงครามโลก
<chuckles>
เหี้ยปืนยังมันยังใช้ดินปั้นอย่างนั้นน่ะ
<chuckles>
อันยังมันไม่มีปืนเองอ่ะ
ปืนหลวงเพิ่งเบิกมา
ควบคุมใหม่ๆอ่ะปืนหลวงเบิกมา
เบิกมากี่รุ่นต่อกี่รุ่นแล้ว
โอ้ยังกับปืนนั่นเลยเขาไม่เห็นเนี่ย
<chuckles>
พลากเลยดำแล้วก็ปืนรุ่นเก่าเลยว่าเร็วเขาบอกกันโลกว่าสองโล
<chuckles>
โอ้เดิน
หนัก
ขาโกงเลยสะพาย
<chuckles>
เออ ใครมานี่เขาเล่นก๊อกแล้วดีๆนี่นี่
อืม
ปั๊บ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 นี่โอ้โหบอมทีอย่างพลุ
อืม
ดังอย่างพลุนะผม
<chuckles> ยิงทีมือสะเทือนเลย
โอ้ โอ้ขายได้ห้าพันก็ขายยาก
<chuckles>
ใครจะไปพกไปไหนได้ เนี่ยจังหวัดโน้นเยอะแยะไป
เออ อืม
แก่ๆแล้วยังคุมมาเลยมีทักษิณเนี่ยทักษิณโกงเขา ทักษิณไม่ได้ติดคุกเลย โกงกันจริงรู้กันหมดพวกกัน ลูกน้องกูอ้าว
<chuckles>
อยู่แล้วมึงนะอ้าวนะ
ลูกน้องแบบไหนรู้ไหม
นะ
ลูกน้องยัน อัยการยันศาลเลยนะ
โย่
มัน
ก็เขาเป็นใหญ่ลูกน้องนั้นอัยการซะ
มันมัน ศาล ศาลเนี่ยของเขา
เขานั้น
ของเขาครึ่งหนึ่งของประยุทธ์ประวิตรครึ่งหนึ่ง
เขาความจะมากกว่าด้วยเพราะเขาเขาเขานั่นสลุงเงินมาเยอะกว่าหาเงินได้ง่ายกว่า
อืม จะ เออ อ่า
ยุทธประวิตรไม่เป็นหาเงินไม่ได้ใครไปให้พวกนี้ไม่ได้
อ่าอ่า อ่า
เจ้ายังรู้จักเลยนะ
อ่า
เยอะในหลวงอ่ะ
เออ
ทำไมไม่รู้โอ้เชื่อมากว่ารู้อ่ะ
ถ้าผิดจริงเขาก็ต้องฟันมาแล้วแล้วก็
เออ
โดนกฤษฎีกาว่ากันไปแล้วอันนี้คือปล่อยซึม
พวก ผบ.เรือนจำผู้
อืม
โรงพยาบาลรู้จักหมดอ้าวนายว่าดี เขาน่ะเขาติดต่อไว้แล้วว่ากูจะไปบ้านมึงอะเนี่ยวันเนี้ย
อืมอืม
เขาเขาพูดไว้แล้วว่ากูเดี๋ยวกูจะไปหามึงมึงทำแบบนี้แบบนี้นะครับครับ
ทำทุกทำทุกเรื่องปรึกษาทนายมาหมดแล้ว
เออ
ปรึกษาศาลอัยการหมดแล้ว
เออ รวยอะ เขาไม่ได้ว่าเขาเขาไม่คนไม่ดังเลยนะ
ระดับประเทศก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีนะ
เออ รวยระดับโลก ถ้าเขาไม่รวยก็ไปอย่างนี้เขารวย
อย่างนี้อย่างนี้สูสีกับทำได้ไหมสู้ได้ไหม
ไม่ได้อะเศรษฐธรรมก็ไม่ได้ ทำไม่มาสภาได้หมดเลยนะ ทั้งโลกเลยนะ
<laughs> ปั่นป่วนชิบหายเลยเออ
ทำ
เอาดิ เอ้ยมันชอบกับปูตินเหรอวะ มันชอบไปกับปูตินเหรอ
ไม่ชอบหรอกมันจะเอาไอ้นั่นของไอ้
เอาเลย
ของ ของอะไรอ่ะประเทศอะไรที่ทะเลาะกับปูติน
ยูเครน
มันจะเอาไอ้ที่ยูเครนมันมีแร่อะไรไม่รู้
อ๋อแร่ rare earth แร่หายาก
แร่แพงแร่หายากในโลกอ่ะ
อ่าแร่หายากของในโลกนั่นแหละ
นั่นแหละมันจะเอาไอ้นั่น
อ๋อจุดประสงค์
เออแหมแค่ฟังถ้าถ้าลบไปไอ้ปูตินก็ไม่ได้ดิ
เออ
ก็ไปคล้องมันไม่ได้เข้าใจไหม ตอนนี้กูให้มึงเลิกซะ
ลบกันไปกูก็ไม่ได้
เออ
มึงก็ขวางกูก็ขวาง
กูให้ให้มึงใช้ไปเยอะแล้ว
อืม
เงินไหนจะเงินไหนจะ อาวุธ
เฮ้ยเดี๋ยวยูเครนก็บอกว่าคุณให้มาฟรีคุณไม่ได้ คุณคุณให้ผมมาฟรีๆผมไม่ได้ยืมคุณ
แล้วไหนมึง
พูดทุเรศเงินนะ
มึงจะใช้กูเมื่อไหร่อ่ะ
อืม พูดทุเรศกันนะ
ไม่ได้เลยไงทำอะไรไม่ได้สู้ไม่ได้
แต่ทำเขาไม่จับมือกับ อี ยู แล้วนะ ไม่จับมือกับยุโรปแล้ว
อ๋อไอ้
ยุโรปรวมตัวกันใหญ่เลย
ยุโรปพวกใครอะพวก
ไม่ไม่พวกใคร
พวกฝรั่งเศสเหรอ
อ่าฝรั่งเศสเยอรมันอ่าเดนมาร์กนอร์เวย์ทุกประเทศอ่ะไม่รวมอเมริกาอย่างเดียว
ไอ้ก้าวก็ไม่รวม ไอ้ทำไม่รวมด้วยหรอกไม่เอา ภาษีจีนยังสู้ไม่ได้นะ เก็บภาษีร้อยแต่ร้อยเงาแล้วขายรถทางเข้าบ้านกู
ขึ้นภาษีจีนสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเขาจากจีน จีนบอกว่าเขาพร้อมสู้ทุกรูปแบบ อเมริกาบอกผมก็พร้อมทุกรูปแบบ <laughs> เอาแล้ว อันนี้ทำมองว่าจีนเป็น
แต่มันไม่ก็มัน
มามาสู้เขา
มันไม่ค่อยชอบไทยแหละไม่ซื้อเครื่องบินมัน
อืม
บินอ่ะไทยไม่ซื้อมันเอาว่าแพง
อืม แต่ เอฟ สิบหก อ่ะ
เออไม่ใช่เออกิฟเพนเอากิฟเพนมา
เราไปเอาคิมเฮนมาไง เอฟ สิบหก เราไม่เอาไง
เออ แต่พอมีแค่สิบหกดีกว่า
แต่เขาบอกแล้วว่า เอฟ สิบหก อ่ะ ถ้าจะซ้อมรบกับจีนไทยเขาไม่ให้ไทยซ้อมรบด้วยไม่ให้ใช้ เอฟ สิบหก ซ้อมรบกับจีน นี่แหละ
กลัวมันเลียนแบบ
เออ
แหม
แต่ไหนจีนมี
นี่ หัวพวกนี้มันไม่ธรรมดาพ่อรู้ทัน
เขาเขาบังคับเลย
เกาหลีไม่เข้าใกล้เลย
แต่เขาบอกว่า เอฟ สิบหก อ่ะถ้าเอาจะใช้อ่ะต้องแจ้งทางเขาอเมริกาก่อนไม่ไม่อเมริกาอยู่ที่จะให้ใช้หรือไม่ให้ใช้ด้วย
อย่างอย่างเกาหลีเราก็ไม่ให้ใช้เลยไม่ให้เข้าใกล้เลย เกาหลีเหนือ
อืม
สหรัฐไม่เข้าใกล้อาวุธเครื่องของมันเลยมันลักเลียนแบบ
แล้วเราไปบิดไปซื้อกิฟเพนเขาให้
ไอ้จีนหัวดีอะไรหาลอกเลียนแบบไปเรื่อย
โอ้แต่มันลอกไวนะ
พลาสติกทำก่อน ของมันไม่ทนหรอกมันไม่ได้มาตรฐานแล้วอเมริกาอเมริกามันของไม่ดีก็ไม่ขาย ปืนจีนมีขายไหม
เออหนูยังไม่เคยเห็นเลย
กฎหมายก็ไม่ให้มันแม่
ว่ามันก็น่าจะทำหมดแหละ
ไม่เห็นมีปืนปืนพกอ่ะปืน น่าจะทำได้นะ
สมัยนี้
ง่ายๆ
สงครามสมัยใหม่ ใช้แต่โดรนกันอย่างเดียวแล้วนะ บินทิ้งบินระเบิดตัวเองกันหมดแล้วไม่ต้องใช้คนแล้ว
เอ๊ะแล้วมันบังคับไปได้ยังไงไปโดนเนี่ย
ก็เหมือนในเนี้ยคอปเตอร์รีโมทอะแต่ก่อนที่พ่อพาหนูไปดูเครื่องบินที่ใช้น้ำมันอะแล้วก็กด บังคับอะแล้วปื๊ดขึ้นไปที่เสียงดังๆที่หลังหมู่บ้านมณียาที่พ่อพาไปดูก่อน เนี่ยคล้ายงั้นแหละแต่เป็นโดรน คุม
ไปไกลๆเราจะรู้ไง
โอ้มันหลายโลนะสี่ห้าร้อยโลไป
แล้ว
มันมีตั้งแต่ลำเท่าเท่าเท่าโต๊ะเนี่ย
แล้ว แล้วจะเอาอะไรบังคับมันได้
นี่แหละก็รีโมทคอนโทรลคอมพิวเตอร์
อ้าวแล้วบังคับกันมันเลยตาเราไปแล้ว
ดาวเทียม รัสเซียมีดาวเทียมของเขา อเมริกาช่วยดาวเทียมอยู่ช่วงหนึ่งที่ไออีลอนมัสก์ให้ให้ยืมดาวเทียมอ่ะ รัสเซียก็บด ดาวเทียมคุม
ไม่
ก็
ไม่กล้ามโกงนะยูเครนมันก็เอาแร่ไปแร่
ตอนหลังโดรนก็ไม่ใช่แค่ลำเท่าโตแล้วเป็นเครื่องบินเลยแต่ไม่มีคนขับอย่างเงี้ย ลดการสูญเสีย
พวกขับบินรบนะ ตายไปครึ่งตัวขับบินรบเครื่องบินรบ
ข่าวข่าวฝั่ง ฝั่ง เรียกข่าวเวลาข่าวฝั่งข่าวมันจะมีฝั่งอเมริกากับฝั่งรัสเซียใช่ไหม ข่าวรัสเซียเขาแจ้งว่า ตอนนี้ อี ยู จะส่งคนเข้ายูเครนละ ร่วมรบด้วย คือรบในนาม อี ยู เลย กลัว
เอาประเทศอะไรเข้ามา
เยอรมันฝรั่งเศ
มาไม่มาอะไรพวกเนี้ย
ส สโลวิกิสโลวีเนียโปแลนด์รวมรวมพลังกัน
ไม่เข้ามาไม่กล้าแล้วอเมริกาไม่เอาแล้วคนเดียว มันไม่มีอะไรให้
รวมพลังกัน อเมริกาไม่เอาด้วยก็ สู้ยาก
มันก็บอกให้เลิก
อืม
จะเอาขอเงินคืนนี่มันฉลาด
<chuckles>
ไม่ทำไม่แน่นอน
แต่ก็ถูกของมันนะประเทศตัวเองก็ยังไม่ค่อยดีนะ
อืมมาเครื่องมือเขามาลบ
อืม คนอเมริกาก็ไม่ได้อยากมารบหรอกเพราะว่ารบไปก็ไม่ได้ประเทศดีขึ้นเลย ไปแล้วเดี๋ยวไปก่อนไปลพบุรี